ปลูกกล้วยง่ายๆ ดูแลง่ายๆ สร้างความสุขนะครับ สร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับ กับจ๊ะเอ๋ channel นะครับ ในสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างทำกินทำขายบ้านๆท่องเที่ยวบ้านกับจ๊ะเอ๋ channel นะครับ เราทำทุกอย่างอย่างมีความสุขนะครับ ก็ค่อยๆทำไปนะครับวันละเล็กละน้อยนะครับผม จากสวนน้อยๆของเราก็จะเริ่มมีประชากรต้นกล้วยที่เยอะยิ่งขึ้นนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ channel นะครับ อยากจะยกมือไหว้ทุกท่านมากเลย แต่ว่าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา <laughs> ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตนะครับ ต้นกล้วยพร้อมกับเล่าเรื่องราวประสบการณ์นะครับ ในการปลูกกล้วยนะครับ แล้วก็วิธีการแก้โรคตายพายเนาะกับสาเหตุโรคตายพายก็มี เอฟ ซี นะครับ ถามมาว่าทำอย่างไรนะครับสำหรับกล้วยที่เป็นโรคตายพายนะครับผมโชคดีนะครับที่สวนของผมเนี่ยไม่มีโรคไตพาย เพราะว่าแม่เลือกกล้วยมาจากสวนที่ไม่มีโรคไตพายนะครับ ถ้าเกิดเราไปเอากล้วยนะครับ พันธุ์มาจากสวนที่เขามีโรคไตพายเนี่ย จะทำให้ในสวนของเรามีโรคไตพายนะครับ มากับกล้วยนะครับ ผมแล้วก็แพร่ระบาด แต่วิธีการจัดการนั้นก็ไม่ได้ยากนะครับ ผมเราก็แค่ขุดทำลายแล้วก็เอาปูนขาวโรยๆนะครับ ถ้าไปเจอกล้วยใบเหลืองแล้วก็ตายนะครับ ถ้าเกิดเราฟันดูนะครับ ตรงแกนกลางจะเป็นสีดำๆนั่นแหละครับโรคไตพายนะครับ ผม เราจะแก้อย่างไรก็คือขุดทำลายแล้วก็เอาปูนขาวนะครับ ไปโรยๆนะครับ ที่หลุมนะครับ แล้วก็พักดินไว้ สองถึงสาม เดือนเลยนะครับ ผมเพื่อที่จะทำการปลูกกล้วยต่อไปนะครับ ผมก็แนะนำง่ายๆแล้วสำหรับท่านใดที่ไม่มีเวลาในการปลูกกล้วยอยากจะปลูกเนี่ยไม่มีทุนทรัพย์ในการจ้างคนนะครับ ปลูกวันละต้นนะครับ ผมร้อยต้นก็แค่สามเดือนเองเนาะก็จะได้แล้วทำประมาณสามเดือนก็ได้เก้าสิบต้นแล้วนะครับสามเดือนอีกประมาณเท่าไหร่สิบวันนะครับ ผมก็จะได้กล้วยร้อยต้นแล้ว ปีแรกที่เราปลูกเนี่ยร้อยต้นนะครับ แต่ปีที่สองเนี่ยหน่อออกรอบกอนะครับ ผมก็จะได้เป็นสี่ร้อยต้นถึงห้าร้อยต้นเลยล่ะครับ นั่นแหละค่อยๆทำนะครับทำอย่างมีความสุขเราไม่มีกำลังในนะครับ เราก็ค่อยๆทำไปนะครับ ปลูกวันละต้นวันละต้นนะครับ ปลูกวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับ มีความสุขทำทุกอย่างให้มีความสุขนะครับ อย่าไปหักโหมเหมือนจ๊ะเอ๋นะ <laughs> บางวันเหนื่อยมากนะครับ ผมหยุดทำกินทำขายไปเลยเพื่อที่จะปลูกนะครับ อยากให้ได้ร้อยต้น แต่ตอนนี้ก็ได้สามสิบแปดต้นแล้วนะครับ ผมก็ทั้งปราบหญ้าคาไปด้วยนี่แหละ <laughs> ในสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่าง ปราบหญ้าคาไปด้วยครับผม โชคดีที่แม่แกได้ไปเลือกกล้วยมาที่ไม่มีโรคแตรพายนะครับ ใบเขาก็จะ เขียวนะครับผม แล้วก็ไม่ไม่เหลืองนะครับผมโอเคละ ขอบคุณกำลังใจทุกๆท่านนะครับ ที่มาให้กำลังใจในการปราบหญ้าคาแล้วก็ปลูกกล้วยนะครับ ก็เหลืออีกแค่ประมาณหกสิบต้นเนาะก็จะครบร้อยลดแล้วครับผมตอนนี้ก็มีประมาณสี่สิบต้นแล้วล่ะ ครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับอย่าลืมกดติดตามจ๊ะเอ๋ channel นะครับโชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ